สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาเบิ่งมาชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา ตอนนี้เฮากำลังสิเฮ็ดอาหารลงเพลพี่น้องเอ้ย ลงไปวัดทำบุญ นี่แหละกุ้ง พอน้องดีดเลือกให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ สิก้อยแล้วก็ขัวลงวัดเนาะ ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง นี่คือใบประกอบเนาะจ้ะ กำลังพอดีกินกับก้อยกุ้งต้นของเฮาเองนี่ ทางนะ งามงามแท้งามว่าหลายหลายกินกับลาบซีนก็แซ่บพี่น้องลาบเนื้อนะ นี่ ต่อยลงมาใบก็ ยังงามๆอยู่เลยพอดี พอดีกินแซ่บเมนูต่อไป นี่อกไก่บ้านสมุนไพรพี่น้อง อกไก่อกไก่ ตับมันอ่ะมะขามเอาไปกินแล้วนี่ ลงไปทำบุญที่วัด ลงเพลเนาะไก่สิได้ซิกออกมาแล้ว มันก็ซิกแล้วพี่น้อง อบแบบ น้ำเอาเจาะนะพอดีกิน แซ่บๆ ก้อยกุ้งก็มีพริกข้าวคั่วอะไรเนาะนี่ พริกลงไป ข้าวคั่ว ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยผงชูรสจ้าพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บจ้า บ่ใส่บ่แซ่บอีหลีไดเพราะว่าเราเคยกิน แป้งนัวเนาะ ตาม ขาดบ่ได้อันนี้ก็ ปลาแดกสูตรนี้เนาะ ใส่ลาบใส่อันก้อย ใส่แค่ละหน่อยก่อนอย่ามันเค็มเผื่อหมู อันนี้ก็ ลาบลงไปทำบุญ จากเป็นก้อยก็เป็นลาบแล้วเนาะพี่น้องก็สิว่าแหละโอ้ย น้องน้ำก็ได้ ก้อยก้อยก้อย ก้อยกุ้งเต้น ทำบุญน้ำกินน้ำอะไรเนาะ นี่ก็คั่วหอมๆลงไป คันมีบะกอกก็ใส่บะกอกเด้อแต่ว่าเราบ่มีเราสิใส่เป็นมะนาวนี่มะนาวไร้เม็ด หอมๆเลย ลงไปเลย อืมแต่มาสดๆแล้วก็ก้อยเลย แต่ว่าจะบ่กินดิบนะจ๊ะขัว พอก้อยแล้วหน้าตาออกมาก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง
หูไหนมาไป
หาม หามหน่อยเอ้ยเห็นยังกับแม่ยานน่ะลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุงเลยแม่ลูก
ตามผม สบายดี
หาถูจ้าดูถูจ้าปะลุงดู นั่งปอกนิ้วกับแม่ยา คน จะมานั่งตักบ่ได้ผู้ หาม เห็นยังเด้กินนมบ่
นุ่มมันแห้งนุ่มมันนั่นแหละ
เย็นเลยได้
นะเอามันกินก่อนเอาแต่แพงมาไว้ไป หาเด้อแม่ป้านุ่มให้ก่อนเด้อ หาเด้อ
นั่งท้านั่งท้าได้ย้อนอยู่บ่
หาเด้อเอาไปนั่นถ่ายเตียงนั่ง
อืม
นั่งนั่งเอาแพร่ไว้เตรียมแพร่ ให้นุ่มนะ
เออเดี๋ยวเอาให้
มันมีนมอยู่บ่มีเงินอยู่บ่ที่ที่บ่ได้บ่จ้ะ
มาขัวบัดนะ ขัวก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งได้ข้าวก้อยแล้วมาขัว สุกแล้วพี่น้องพร้อมลงไป ทำบุญได้แล้ว พอดีเต็มกระตาเลยพี่น้องทั้งติบเขาทั้งน้ำทั้งอาหารการกินเนาะ มาห้ามบ่ไปน้ำกระยามื้อนี้มันแดดอยู่น้ำยา เดี๋ยวไปน้ำมื้อนี้ ปวด อากาศร้อนแห้งมื้อนี้ พูนเฮ็ดทุ่งเข้าเลย
โอ้ยโทรศัพท์นี่เลยไม่สิเคลื่อนมันตายเด้อ
โอ้ หาเป็นสร้างอยู่นี่อีกแล้วเนาะ งามแล้ววันนี้แล้วแต่งบัวให้คักอยู่ได้ ฮะ ตบแต่งอยู่เท่าไดนี่
จักเพิ่นสิให้หลายบ่ได้บ่จักนำเพิ่น
ห่วย
เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่เชื่อว่าไปถามบ่เข้มเด้อว่าเฮือนนั้นเนาะ บอกเมียเพิ่นแล้วเมียลูกไผ่เพิ่นพุ่นแล้ว
<laughs>
ข้อยแต่งแล้ว สามหมื่น พุ่นได้บ่เบิดหลังนั่นก่อสร้างเบิดนับ แล้วเพิ่นสิให้หลายปานใดแหละตะกี้ว่าให้เม็ดละร้อยนี่
อืม
แต่อันนั้นแต่บัวซื้อดอกอันนี้เสาเด้บัดนี้ข้อยแต่งให้ตะกี้ลูกไผ่เพิ่นมาเลยเฮ็ดแบบนั้นได้ติดกระเบื้องกับเจ้าได้หักติดช่องเบื้อง
อืม สิลงจังหันไง
เพน
ก็เลยเออ
แล้วข่อยบ่บ่บ่ลูกไผ่เบิ่งว่าถามเมียบ่เข้มเด้อว่าบ่เชื่อว่า สามหมื่น มันก็แต่งว่า
สบายดีสบายดีก็
บัดนี้ให้เพิ่นนั่น
<laughs> อ่ะได้ปลาซิวมาให้
โอ้ยขอบคุณเฮ้ย
มกมกปลาซิวกับปลาขาว
บัดนี้
โอ้ยขอบคุณละลายละเอ้ยสร้างหัวก็ห่มเขามานั่งอยู่
เอาไว้มุกมุก กุ้งเนาะเขาก็ไอ้เบิดซ้ำก็ได้เอ้ยแบ่งไว้ให้เด็กน้อยกินมัน
เออ
ก็เลยได้ปลาซิวให้
ขอบคุณ ขอบคุณละลาย
คันบ่เชิญหาผู้เด้อ
อันเพิ่นไปสอนบ่เฮ้ยนี่
พ่อใหญ่อ๋อย มันหลายเติบก็เลยแบ่งให้เจ้านำแบ่งไปทำบุญนำ ทางในก็แต่งบ่นี่
บ่
แต่งทางด้านนอกกับแอวนี่
เออข่อยแต่นี่เป็นรอบนอกของข่อย
อืม
บอกเด้อ ผู้ใดส่งมาเขาอยากให้แต่งอยู่ในเมืองประเทศลาวกับประเทศอื่นบ่ไป
เออ
ยันยันดิน ยันดินถล่ม ดินไหววะ
<laughs> อย่าแผ่นดินถล่มอะ เออ นี่ใกล้เลยเด้นี่ น้อยทาสีให้เราอยู่
ว่านั่นนั่นแหละ
อืม ทาสีเลย เนี่ยคือตัวนี้คือว่าอยากแตกปานใดบ่
ฮะ
มาแต่งให้เฮามันคือแตกแต่ซะเป็นน้ำปูนบ่
ท่า ฮะ
เป็นน้ำปูนบ่
จังว่านี่แหละ กับเพิ่นคอยท่านี่เด้นี่ท่าน้ำปูน แต่คือกันแหละก็ท่าน้ำปูนแล้วมันบ่เห็น
อืม อืม มันก็แตกคือกันนี่เนาะ
อืม
แต่ว่าของเฮาน่ะแตกหลายเลย บัวแบบนี้ก็งามดีเนาะ
อืม
แบบเวลาเฮาทาสีสีแอวมันก็ขึ้น
เออก็สิติดกระเบื้องกับเจ้าแล้วติดต้องบ่อน
อืม ตกแต่ง ยังพันได้แล้ว เพื่อนย่าพี่น้องเอ้ยพี่สาว ของย่า อันนี้ย่าแก่ ย่าเฒ่า พุ่นไปมกแล้วบ่นะ
เออดังไฟล่ะดังไฟ
นางไพ่เอ้ยยังไปส่องมันก่อนยังทันอยู่ดอก
ไฟก็หากระสุนมาตลาดเลย
อืม
เอากันเสาตั้งนะดิ
แต่งเบิดได้นี่เนาะเท่านี้ก็แต่งแล้ว
นะ แล้วเป็นไฟ เป็นสิกินไฟ
สิเฮ็ดออกมาอีกบ่
เอ้ยท่านน่ะเพิ่นจะให้กินไฟเพิ่นยังบ่สาบตีนมานั่น
อืม
พอได้หนึ่ง
อันนี้เป็นห้องเก็บของของนี่เลยสิต่อออกมาอีกบ่
เออพอได้หนึ่ง เออพอได้หนึ่งเขากินเนาะ
อืม แต่ว่าอยู่นี่อยู่นี่มีไผนอนอยู่
สิมีได้ได้นั่นน่ะแม่เอาไปไปเห็ดห่าง
บ่ <laughs> ตะกี้แล้วก็นอนอยู่นี่แล้วกับหลานเนาะแต่เฮือนยังบ่ทันได้เฮ็ด
เออนอนนั่นแล้วเออ นอนอยู่นี่แล้วบ้านนี่ก็เอามือไปเห็นหาง
แล้วก็สิเป็นดินเฮาพี่น้องอันนี้
เออ
มีแต่หญ้าดอกเผาให้ <laughs> เขาบ่มีหยังอัน เอามาปลูกซ้ำพี่น้องหลายคนก็อยากให้รีวิวเบิ่งแหน่เพิ่นว่าก็ยังคือเก่าสภาพเดิมเฮาก็เลยบ่ได้มันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหั้นนะพี่น้อง นี่ แต่ต้นค้ามมานี้นี่แจนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ตอนี่ เขาซื้อก็หลายปีแล้วแหละหลังแต่งงานเนาะซื้อก็ ตอนนั้นซื้อ ในราคา หกหมื่นหกหมื่นบาทพี่น้อง ตอนน่ะหลังแต่งงานได้บ่โดน ก็ซื้อดินนี่ไว้ ก็วางแผนกันไว้ว่าสิมาปลูกบ้านอยู่นี้แต่ก็ ผิดผิดแผนพี่น้องเอ้ยปลูกอยู่นาก็อยู่อยู่นา ไว้ให้ลูกให้เต้านั่นแหละไว้ให้น้องธันวา เทื่อเพิ่นเป็นครอบเป็นครัวอยากมาอยู่บ้านอยู่เมืองอยาก เฮ็ด ธุรกิจหยังของเพิ่นเนาะอนาคตเราก็บ่รู้ ให้เพิ่นมาอยู่ เทื่อบ่อยากอยู่ บ่อยากอยู่ไร่อยู่นาคือแม่คือพ่อแต่ว่าแม่กับพ่อนี่ยันได้อยู่นาเลยปะลุงเอ้ยยังบ่ได้เข้ามาบ้านอันนี้ก็เป็นของลูกหั้นแหละ เอาไว้เพราะว่า
ลบมาตอนเพลงเนาะ
หานำกันคือสมมุติว่า
เออ
ห่างปลากันก็เป็นของลูกได้นี่
โอ้ยก็ของลูกนั่นแหละที่เป็นของไผ
ตกเป็นของลูก
ลูกนั่นแหละลูกมันจะใช้กับบวิตลูกนั่นแหละ
แม่น
<laughs> เห็นว่าบักไส้ นอกบุขานี่ก็ยังไปเอาไปกับเอาเมียก็ยังเอาลูกของลูกลูกอาไปให้ลูก
แม่นไปก็ได้ยายันบ่ทัน
เออขอบคุณเด้อ
จ้ะ อนาคตไปก็ส่องบ่เห็นเนาะพี่น้องแล้วแต่มันสิเป็นไป
สันตุสัม ปโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคัน โยโกภวะอภิวาทนาสีเนสเนจังวุธาปจานิโยม ยาจารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลังพุทธกินาทินาสังฆเมสุปฏิทิตังติการตังหิตายาสาพนาสุปะกปฏิสุญญติธโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานังบุสาจักตาอุณนาราภรัญจาภิกขุนามัง นุปาทินังตุเมปุญญังวสุตังอนาปกันติ
สาธุ